เกิดการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือกิจการของคุณที่ทำให้คุณโดดเด่นขึ้น แต่คุณอาจไม่ได้ดีใจกับมันมากนัก เพราะความโดดเด่นไม่ได้มาพร้อมกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ความรับผิดชอบสูงขึ้น แต่รายได้ยังเท่าเดิมไปก่อน ขอให้อดทน เพราะนี่คือโอกาสที่คุณจะได้แสดงฝีมือ แล้วรายได้จะเพิ่มขึ้นเองในภายหลังค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนมาตามจีบตามตื้อ อาจเป็นคนเก่าที่กลับมา หรือเป็นคนใหม่ก็ได้ คุณกำลังชั่งใจว่าจะคบเขาดีไหม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เดือนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ถ้าเคยทำอะไรผิดพลาดไป เขาจะพยายามแก้ไขมัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณคือความสุขของเขา แต่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังมาเยอะ เดือนนี้แม้เขาจะทำดีแค่ไหน แต่คุณก็ยั้งใจไว้ ยังไม่ให้โอกาสง่ายๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 ของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ โดยจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายดวงค่ะ ซึ่งท่านที่ไม่ได้ทราบลัคนา เพราะว่าไม่มีเวลาเกิดนะคะ ทราบแต่วันเดือนปีเกิดเนี่ย คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนา ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี คุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปนะคะ ทั้งคลิปนี้ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากราศี แล้วก็มีคลิปแยกไว้ต่างหาก ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากลัคนาค่ะลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรจริงๆก็ดูได้ทั้ง2แบบค่ะ เวลาดูดวงส่วนตัวเกดก็จะดูทั้งลัคนาและราศี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน คือคุณไม่ได้มีเวลาเกิดมา มันก็จะหาลัคนาไม่ได้ เราก็จะดูจากราศีและไพ่เป็นหลักได้นะคะ แล้วก็ดูการความสัมพันธ์ของดวงดาวได้บ้าง โดยที่ไม่ได้ใช้ลัคนาก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีข้อมูลครบถ้วน มันก็จะได้ละเอียดกว่า ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วน มันก็ดูได้เหมือนกัน แต่คำตอบอาจจะไม่ละเอียดเท่าอย่างไรก็ตามมันก็จะต้องมีข้อจำกัดสำหรับบางท่านที่คุณไม่มีเวลาเกิดจริงๆนะคะ คุณก็สามารถดูดวงโดยอิงจากราศีเนี่ยเอาไว้เป็นแนวทางกว้างๆได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ สามารถเข้ามาถามกันได้ใน LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถึง2ใบเป็นจุดตั้งต้น ดังนั้นเดือนนี้จึงมีโอกาสใหม่ๆในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณค่ะ บางคนก็ได้เลื่อนขั้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ บางทีคุณได้ขยับขยายกิจการเปิดสาขาเพิ่มนะคะ หรือมีสินค้าใหม่ๆมาลงเพิ่ม หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือบางทีอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านใดด้านหนึ่งเกี่ยวกับการงานของคุณนะแต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะ ทั้งไพ่เดทแล้วก็ไพ่เดอะเวิลด์นี้บางทีถ้าไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน อาจจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราย้ายบ้านนะคะ หรือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงจากการเดินทางก็ได้นะคะ ย้ายออฟฟิศนะ อาจจะเป็นอยู่องค์กรเดิมบริษัทเดิม แต่ว่ามีการโยกย้ายออฟฟิศ คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงการเดินทางใหม่ ต้องใช้เส้นทางใหม่ๆนั่นแหละค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการย้ายงาน ขยับขยายกิจการ ย้ายออฟฟิศ ย้ายบ้านเนี่ย แต่มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มันมีความโดดเด่นขึ้น คุณมีโอกาสได้แสดงฝีมือมากขึ้น การงานเข้ามาแบบเต็มไม้เต็มมือเลยคือ 10 ไม้เท้านะคะ การเงินคุณยังมั่นคงดีอยู่ แต่คุณยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยพออกพอใจเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะว่าการงานที่เข้ามาเต็มไม้เต็มมือนั้นเนี่ย มันคืองานเพิ่ม มันมีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ย บางทีมันไม่ได้สมน้ำสมเนื้อกับตำแหน่งที่คุณได้มากนัก อาจจะได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ แต่ว่าความรับผิดชอบ หน้าที่รับผิดชอบของคุณเนี่ยมีสูงกว่าเงินที่คุณได้ ก็เลยยังรู้สึกเหมือน4ถ้วย 4ถ้วยคือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้แต่นั่งกอดอกไว้ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่ มันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเพียงพอ หรืออาจจะมีงานให้ทำเพิ่มนะคะ มีงานเสริม มีงานพิเศษเข้ามานะ ก็ถือว่าดี มันสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่ม แต่บางทีมันรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำเหนื่อยมากกว่าเงินที่ได้ในช่วงเดือนนี้ แต่รายรับของคุณที่เป็นรายรับปกติที่เคยได้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ มันก็ยังได้ปกติอยู่ ไม่ได้ลดทอนไปนะ รายรับของคุณยังถือว่ามั่นคงมากพอที่คุณจะใช้จ่ายได้อย่างมีชีวิตอยู่อย่างราชินี มีความกินดีอยู่ดี ไม่ได้ลำบากลำบนอะไร เพียงแต่ว่าพอหน้าที่รับผิดชอบมันสูงขึ้น การงานเยอะขึ้น เราก็คาดหวังว่ารายได้มันก็จะต้องเยอะขึ้นตามให้สมน้ำสมเนื้อ แต่มันยังไม่ได้ในตอนนี้ ก็รอไปก่อนนะคะ มันยังมีโอกาสดูว่ามีโอกาสได้นะ ไพ่พระขึ้นเป็นไพ่จบนะคะ ไพ่พระนี่ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่เกี่ยวกับความยุติธรรมเหมือนกันนะ คล้ายๆกับไพ่ Justice ก็คือคุณจะต้องได้รับความยุติธรรม แต่ว่ามันจะเชื่องช้า ถ้าเป็นยุติธรรมจากไพ่พระเนี่ยก็คือกรรมดีเนี่ยยังไงก็ต้องสนองผล แต่ตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องกระทำมันไปก่อนค่ะ ต้องขยันขันแข็งไปก่อน ต้องแสดงฝีมือไปก่อนเจ้านายจะหยิบยื่นงานยากมาให้ เจ้านายมองว่าคุณทำงานเก่ง และมองว่าคุณพร้อมลุยพร้อมสู้การงานนะ ถึงแม้ในใจคุณจะแอบไม่ค่อยพออกพอใจกับการที่เจ้านายหยิบยื่นงานมาให้ แต่การแสดงออกของคุณเนี่ยไม่ได้ทำให้เขารับรู้ว่าคุณไม่พอใจนะ เขาจะรู้สึกว่าคุณยินดีที่จะรับงานนั้นนะคะ ซึ่งดีแล้ว คุณเก็บความไม่พอใจไว้ในใจดีแล้ว เจ้านายมองว่าคุณทำงานเก่งเนี่ยดีแล้ว โอกาสที่เขาหยิบยื่นมาให้คุณได้แสดงฝีมือเนี่ยดีแล้ว เพราะการแสดงฝีมือของคุณตอนนี้จะเป็นการทำคะแนนเก็บค่ะ เก็บคะแนนไปเรื่อยๆวันหนึ่งคะแนนสะสมมันเต็มเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของ benefit ที่สมน้ำสมเนื้อกับความรู้ความสามารถของคุณในโอกาสเบื้องหน้านะคะ ตอนนี้มีงานเหนื่อยงานยากมาให้คุณทำ แต่ถามว่ามันยากมากๆ ยากสุดๆสำหรับคุณไหม มันไม่ใช่แบบนั้น มันจะเป็นงานถ้ามีปัญหามันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆ แบบ 9ไม้เท้า 9ไม้เท้าเนี่ยข้อดีของเขาคือไม่ใช่ปัญหาใหม่ มันก็เป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเจอประมาณนี้แหละนะคะ การงานทุกอย่างมันมีปัญหาหมดแหละ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วมันก็จะมีวิธีแก้ไขของมันไป แต่อีกใจหนึ่งข้อเสียของไพ่ใบนี้คือบางทีมันก็รำคาญน่าเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆที่เราต้องวนๆแก้ไป บางทีปัญหาอาจจะไม่ใช่เรื่องงานด้วยซ้ำอาจจะเป็นปัญหาเรื่องคนก็ได้นะคะ เพราะมีภาพของการขัดแย้งเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกขัดกับเจ้านายที่หยิบยื่นงานยากๆมาให้คุณอยู่ได้นะคะ คนอื่นก็มีก็ไม่ให้ทำไอ้งานยากนี่เราทุกทีเลยนะ แต่ว่าดูแล้วคุณเก็บอาการอยู่เก็บทรงอยู่ไม่ได้ไปแสดงออกให้เจ้านายเห็น แต่บางทีเก็บทรงไม่อยู่กับเพื่อนร่วมงาน แอบแสดงความเบื่อหน่ายกับเพื่อนร่วมงานบางคนนะคะ ที่ทำงานแล้วบางทีมันเป็นไม้เบื่อไม้เมาการทำงานไม่ค่อย smooth หรือเพื่อนร่วมงานบางคนมีวิธีการทำงานที่ทำให้คุณทำงานต่อจากเขาได้ยาก ก็อาจจะมีการขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่ว่าไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งขัดอกขัดใจเนี่ยมันอยู่ในใจของคุณนะ ดังนั้นการแสดงออกของคุณคงจะไม่มากเท่าไหร่ คงไม่ถึงขั้นไปทะเลาะตบตีอะไรกับใคร กับเพื่อนร่วมงานอะไรหนักหนา อาจจะแค่ขัดแย้งกันทางคำพูด คุยกันไม่ถูกหูไม่ถูกคอกันเล็กน้อย แต่ก็ยังทำงานต่อร่วมกันได้ อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีลูกน้อง อันนี้คุณจะได้ลูกน้องที่ดี ลูกน้องจะทำงานให้กับคุณได้ เรียกได้ว่าเป็นมือซ้ายมือขวาแทนคุณได้เลย อันนี้ทำให้โล่งใจถึงแม้จะเจองานยากงานหนักอย่างไร ก็แบ่งให้ลูกน้องช่วยทำได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลย เหมือนคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ค่ะ บางคนถ้าโสดมาเนิ่นนานเดือนนี้จะมีความรู้สึกเหงาๆ แล้วอยากจะเริ่มต้นความรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมา แต่บางคนเนี่ยคนเก่าอาจจะกลับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็ได้นะ หรือบางคนเนี่ยยังยืดเยื้อยืดเยื้อนะคะ กับคนเก่าคนเดิมๆที่อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นความรักแต่กลับมาเป็นเพื่อนนะ แต่เดือนนี้เนี่ยเขาจะแสดงออกให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเขาไม่ได้จะกลับมาแค่เป็นเพื่อนและเขาจะกลับมาเพื่อจะมาสานสัมพันธ์กันใหม่ อยากจะมาขอโอกาสใหม่ ไพ่ของคนนี้ที่เข้ามานะคะ มันค่อนข้างจะมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนเก่าๆนะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เคยมีคนรักเก่านะคะ หรือไม่เคยมีคนคุยเก่าหรือกิ๊กเก่าเนี่ย ไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าเป็นคนที่เคยคุ้นกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยทำงานร่วมกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อน อย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่เคยรู้จักคนที่เคยคุ้นเนี่ยแนะนำมา อาจจะมีคนที่อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ มาแบบ เรียกว่ามาชวนคุณไปทำบุญนะคะ มาชวนคุณทำกิจกรรมดีๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับไพ่บุญตรงนี้นะ ดูว่าคนคนนี้เนี่ยมีความพยายามทีเดียวล่ะ ไพ่ที่มาอยู่ในโซนของเขาเนี่ยมีไพ่10ไม้เท้าด้วย ก็คืออาจจะตามตื้อตามจีบนะคะ พยายามที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ในรูปแบบที่ไม่ได้น่ารำคาญ เนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่เขามาชวนคุณทำกิจกรรมดีๆ แล้วคุณก็รู้สึกดีกับการที่เขามาชวนทำกิจกรรมดีๆนี่แหละนะ แล้วคุณก็มีการแอบส่องเขาด้วยนะ แต่ว่าวิธีการแสดงออกคือคุณให้เขาเป็นเพื่อนไปก่อน ยังไม่ได้ให้ความหวังอะไร นะไม่ว่าคนนี้จะเป็นคนใหม่หรือว่าจะเป็นคนเก่านะคะคนใหม่หรือว่าเป็นคนคุ้นเคยที่กลับมาด้วยรูปแบบใหม่คือไม่ได้อยากจะเป็นแค่เพื่อนและอยากจะเป็นแฟนและอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะมาในทรงไหนตามที่อธิบายไปตอนต้นเนี่ยเขาจะเข้ามาชวนคุณทำกิจกรรมดีๆแล้วคุณก็ ยังเฉยๆอยู่ยังอยากจะให้อยู่ในระดับการเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่จริงๆก็แอบส่องแอบคอยดูอยู่เหมือนกันนะคะแอบสืบแอบให้เพื่อนช่วยตามสืบคนนี้เนี่ยเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่ามีเราคนเดียวไหม background เป็นอย่างไรพื้นฐานจิตใจเนี่ยดีเหมือนที่แสดงออกหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ย มีเหมือนเป็นคนดีมากเลยนะชวนทำบุญชวนทำกิจกรรมดีๆนะคะหรือมาให้คำปรึกษาเราดีๆในบางเรื่องให้โอกาสเราดีๆในการทำงานบางทีเราอาจจะมีความ มองหาโอกาสใหม่ๆในการทำงานอยู่เนี่ยคนนี้ก็อาจจะเข้ามานะคะด้วยการที่เพื่อนของเพื่อนแนะนำมาหรือเคยรู้จักกันมาก่อนจะด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยดูดีอะนะคะดูเข้ามาดีอะแต่คุณเหมือนไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะอาจจะเจ็บมาเยอะหรืออาจจะเจอคนที่ต้นดีแต่ปลายร้ายมาเยอะก็เลยทำให้ยั้งใจเอาไว้ก่อนแต่ในความรู้สึกตอนนี้มันก็รู้สึกดีนะมีคนมาตามตื้อตามจีบแล้วชวนไปทำสิ่งดีๆมันก็รู้สึกดีอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ไม่เหงาหรอกมันก็มีคนคุยแต่ความรักความสัมพันธ์มันออกเป็นแนว6ไม้เท้าแล้วก็ The World นั่นแปลว่ามันก็ค่อยๆดำเนินไป6ไม้เท้านี่คือชัยชนะที่รอคอยมาเนิ่นนานนะคะในที่สุดก็จะได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเพิ่งเริ่มจะเรียนรู้กันดังนั้นเนี่ยมันต้องรอคอยเนิ่นนานก่อนมันก็คงต้องดูกันไปยาวๆค่ะแต่มันก็เริ่มต้นดีนะจากการทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะแล้วก็ไพ่ The World คือเรื่องของการที่จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวไปก่อนนะจะต้องผ่านทุกข์ผ่านสุขยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยถ้าคุณจะให้โอกาสคนนี้ในการจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะมันยังมีอีกหลายแง่มุมของเขาที่เขายังไม่ได้แสดงออกแต่เดือนนี้สิ่งที่เขาแสดงออกมันคือมีแต่สิ่งดีๆทั้งสิ้นเลยซึ่งมันก็ปกติแหละคนเราเวลาเพิ่งเจอกันใหม่ๆมันก็อยากจะสาดใส่สิ่งดีๆให้แก่กันนั่นแหละนะคะก็ไพ่จบยังเป็นไพ่ของราชินีถือไม้เท้านั่นแปลว่ามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันดีนะแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะไรออกแนวก็เป็นกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษกันไปค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะนะคะเขาเนี่ยวนๆอยู่กับคุณนี่แหละและเดือนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกนะคะว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะมีการพยายามมาทำดีแล้วก็อยากที่จะมาขอพบกันครึ่งทางคือดูเขาไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะอาจจะมาขอโอกาสแต่ว่าโอกาสที่ขอนั้นเนี่ยคืออยากให้คุณลดเงื่อนไขอะไรบางอย่างลงไปด้วยเขาอาจจะเคยทำผิดอะไรต่อคุณอาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณนะไพ่พื้นฐานเบื้องต้นของปัญหาเนี่ยนะคะมีแอบทำอะไรลับๆล่อๆแอบทำเบื้องหลังหรือแอบมีความลับกับคุณมาก่อนนะคะเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมาแล้วเขาปิดบังไม่บอกคุณเนี่ยพอคุณมารับรู้เนี่ยคุณก็มีความรู้สึกนิ่งๆตึงๆไปเดือนนี้เนี่ยเขาก็จะกลับมาขอโอกาสนะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาต้องการคุณมากเลยแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยกระทำผิดพลาดไปเนี่ยเขาก็ต้องการให้คุณเนี่ยเดินมาหาเขาครึ่งทางด้วยนะมันอาจจะมีจุดตำหนิอะไรในตัวเขาหรือในสิ่งที่เขาเคยทำซึ่งเขายังแก้ไขได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะเพราะว่าเขายังได้ไพ่2เหรียญ2เหรียญเนี่ยในแง่ของความรักเนี่ยคือยังไงก็ตัดคุณไม่ขาดเป็น infinity ด้วยลักษณะ สัญลักษณ์ infinity แบบนี้นะคะ แต่ว่า2เหรียญคือการที่เขายืนไม่มั่นคงเห็นไหมคะ เท้าข้างหนึ่งวางบนพื้นอีกข้างหนึ่งยกขึ้น คนที่ยืนแค่มีเท้าข้างเดียวอยู่ตรงนี้มันจะยืนแบบยกเยกหน่อย มันจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขายังมีความไม่ balance เท่าไหร่ พยายามที่จะทำให้ balance อยู่ โดยการที่มาขอเจอกันครึ่งทาง คือ6เหรียญ 6เหรียญนี่คือพบกันครึ่งทางนะคะ ก็ เป็นเรื่องของการขอให้คุณลดเงื่อนไขอะไรบางอย่าง หรือให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำมาเขาจะปรับปรุง แต่ว่าเขาก็คงจะรู้ตัวแหละว่าเขาคงไม่สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีเสร็จภายในพริบตา คงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วขอให้คุณให้โอกาสให้การรอคอยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกจริงๆคุณรู้สึกดีนะ เพราะไพ่ในใจลึกๆของคุณเนี่ยคุณได้10ถ้วย นั่นแปลว่าคุณรู้แล้วล่ะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำให้เขามีความสุข คุณรู้แล้วว่าคุณมีคุณค่าในสายตาของเขานะ แต่ว่าคุณยังดูนิ่งๆอยู่ ยังไม่ได้แสดงออกว่าคุณรู้สึกดี เก็บเอาไว้ก่อน ฟอร์มเอาไว้ก่อนนะคะ ทำให้เขาพยายามมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ คุณก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือว่าตอบปฏิเสธไปว่าจะให้โอกาสเขาไหม ก็รอดูก่อน แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเดือนนี้เนี่ยมันไปได้เรื่อยๆ มันก็มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน ยังคุยกันได้เป็นปกติสุขดีนะ คุณอาจจะมีความเด็ดขาดเข้ามาว่าฉันจะไม่เอาอีกแล้วนะ ไอ้ปัญหาเดิมๆที่เขาเคยทำมาเนี่ยนะคะ ก็มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาแบบนี้ แต่ท่ามกลางความเด็ดขาดนั้นเนี่ย คุณก็ให้โอกาสที่จะรอคอยให้เขาปรับปรุง ไม่ใช่บอกว่าเธอจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ภายในวันนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็นนิสัยที่ติดตัวเขามาเนี่ย แล้วมันเป็นนิสัยที่คุณเคยไม่ชอบเนี่ย แล้วก็มันเคยทำให้ร้าวรานมาก่อน แล้วมันทำให้พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณก็รู้ว่ามันเป็นนิสัยติดตัวเขามา จะให้เขาเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือณตอนนี้เลยเนี่ย มันก็ยังทำไม่ได้ คุณก็เลยให้โอกาสเขาในการที่จะค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแล้วกัน เดือนนี้ก็ดำเนินไปได้ดีในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยๆให้โอกาสกันและกันไป แล้วก็จบด้วยไพ่ของการทำกิจกรรมร่วมกันดีๆค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ เดือนนี้นะคะ คนรักของคุณนี่จะสม่ำเสมอกับคุณมากเลยนะ เขามีความรู้สึกว่าเป็น the world the world คือผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขกับคุณมาเยอะแล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาขาดคุณไม่ได้หรอกนะคะ คุณคือความสุขของเขา the world เนี่ยคือความสุขนะ แล้วก็มีไพ่ของความสม่ำเสมอ การทำหน้าที่ที่ดีเข้ามาติดด้วยก็คือ 8 เหรียญนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเขาจะพยายามเพื่อคุณมากขึ้น จะมีความสม่ำเสมอมากขึ้นในการดูแลเอาใจใส่คุณนะคะคุณน่ะมีความรู้สึกตั้งต้นเนี่ยในหัวจิตหัวใจเนี่ยดีขึ้นแล้วนะ อาจจะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยรู้สึกเหมือนอยากจะปล่อยเขาไปแล้ว ไม่อยากจะได้เขาแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ เดือนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยมันก็เกิดผลเหมือนกันนะ มันทำให้คุณใจอ่อนขึ้นนะ จิตใจคุณอ่อนยวบเลยแหละ ในใจลึกๆของคุณก็ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเหมือนว่าเหมือนได้คนรักใหม่แต่เป็นคนเดิมนี่แหละ ที่เขาพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้เนี่ยเขาจะทำคะแนนกับคุณสูงมากเลย แต่คุณก็ยังมีติดอยู่ในใจลึกๆอยู่นะคะ ดังนั้นการแสดงออกของคุณ คุณยังไม่ได้ยอมง่ายๆหรอก คุณยังมีฟอร์มอยู่ คุณยังยั้งใจเอาไว้นะคะ ไม่ให้ถลำไปกับเขามากนัก เพราะว่ามันอาจจะเคยให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้วก็ได้ เขาอาจจะเคยทำดี ได้แล้วก็ไปได้ไม่กี่น้ำก็กลับไปทำเหลวไหลเหมือนเดิมอีก ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยความเข็ดเอ่ยความอะไรเอ่ยนะคะ มันทำให้คุณได้ไพ่5ดาบนะ บางทีมีความแค้นอยู่ในใจลึกๆอ๋อเคยทำอย่างนี้กับฉัน ดังนั้นนี่ถึงเวลาชำระแค้นละ ฉันจะไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ ฉันก็จะกระทำกลับบ้างอะไรบ้าง ก็เพลาๆหน่อยละกันนะคะ เรื่องความติดแหนงแคลงใจตรงนี้แล้วจะไปเอาคืนเนี่ย คือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกที่เราจะต้องไปเอาคืนคนรักนะคะ คนรักกันบางทีมันก็ถ้าเขารู้สึกสำนึกผิดนะ แล้วคุณยังอยากจะไปต่อกับเขา คำว่าให้อภัยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด น่าจะดีกับกว่าการใช้คำว่าเอาคืนนะคะ แต่เดือนนี้ อันนี้คือคำแนะนำคือให้อภัย แต่เดือนนี้ดูว่าตามลักษณะของไพ่บอกว่าคุณน่าจะใช้วิธีเอาคืนมากกว่า เขาเคยทำไม่ดีอะไรกับคุณไว้ เคยพูดไม่ดีอะไรกับคุณไว้ เดือนนี้คุณจะพูดบ้าง ทำกลับไปบ้าง เก็บไว้หมดเลย สิ่งที่เขาเคยพูดเคยทำกับคุณมา เขาอาจจะเคยพูดกันนะกันแหนไม่ดีกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ที่เขากลับมางอ ที่เขากลับมาทำดีเนี่ย คุณก็จะใช้คำพูดเดิมของเขานั่นแหละ พูดกลับใส่ไปบ้างนะคะ เกิดจากความแง่งอน เกิดจากความผิดหวัง แล้วก็เกิดจากความรู้สึกว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บมาเยอะอะตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่ต้องเอาคืนบ้าง เดือนนี้เขาดูจะยอมคุณนะคะ จะทำอะไรก็ทำเลย รับได้หมดและตอนนี้เนี่ย เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาเนี่ย ก็ไม่อยากให้คุณจากไปไหนค่ะ ขอให้คุณเพลาๆมือนะคะ คุณจะทำได้บ้าง แต่ว่า เน้นที่ให้อภัยดีกว่า ถ้ายังอยากจะไปกันต่อกับคนนี้นะ มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันนะ มีโอกาสที่จะคุยกันได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกคุณจะมีทิฐิมานะเยอะ อีโก้เยอะ อีโก้สูง แล้วก็อยากจะเอาคืน ในครึ่งเดือนหลังนะคะ ออกแนวเริ่มต้นที่จะเหมือนเราเอาคืนมาสักพักนึงแล้ว พอแล้วนะคะ ให้โอกาสเขาบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ดันจบด้วยไพ่4เหรียญนะ 4เหรียญคือเรื่องของการที่มันยังไม่เปิดใจเต็มที่ มันยังไม่แน่ใจเต็มที่ แล้วมันก็เป็นเรื่องของการที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยาก ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคนรักของคุณบางทีเขาก็ดีมาแค่วูบๆวาบๆนะคะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็กลับไปอยู่จุดเดิมอีก คุณมีความเชื่อว่าคนรักของคุณน่ะ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้หรอกนะ แล้วซึ่งต่อไปเขาก็จะทำให้คุณผิดหวังอีกนั่นแหละนะ วิธีแก้ปัญหาตรงจุดนี้ก็คือ ถ้าคุณยังคาดหวังว่าเขาจะต้องดีเป๊ะอย่างที่คุณเคยตั้งความหวังเอาไว้แล้วมันก็ผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว ถ้าคุณยังคาดหวังแบบนั้นอยู่อ่ะ ความรักมันก็จะไม่มีทางดีไปได้ มันก็จะแค่ดีในช่วงบางเดือนที่เขากลับทำมาดี วันหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปนิสัยเดิม มันก็จะกลับไปแย่ใหม่ อาจจะต้องเปลี่ยนที่คุณก็ได้นะคะ ลดความคาดหวังของตัวคุณเองนะคะ ถ้าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ได้แย่จนเกินไปนะ แต่ถ้าสิ่งที่เขาทำมันแย่จนเกินไป ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเก็บเขาไว้ทำไมนะ แต่ถ้ามันไม่ได้แย่จนเกินไป ถ้าคิดจะไปต่อกับเขา คุณต้องลดความคาดหวังทางฝั่งคุณแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็คงแก้ไขได้แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นเอง ท้ายที่สุดคนเราก็จะกลับไปมีนิสัยเดิม ทำอะไรในแบบเดิมๆอยู่ดีอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะเกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะโดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะสามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะหรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจนะคะเข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ